เบิ่งบ่าวอ้ามไปเรื่อยๆครับ บ่าวอ้ามจมครับบัดนี้
โอ้พี่น้องบ่ได้เลยเมื่อกี้ท่วมหัวครับเป็นเลย
ครับไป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 ครับ
นี่ครับสวัสดีครับผม
ไปยกมึงนะครับ
ครับ
ลูกปลานิลครับเพิ่นเอามาปล่อยเมื่อวานนี่ครับ
ลูกปลาพันปลาเนี่ย
นี่ครับลูกปลาพันปลาห้วยสะทุดครับ
โอ้ยตัวใหญ่ครับก็นะ
ไหนว่าตัวใหญ่วะ ครับผมนี่จากวัน
ป้าเมียมันยังอันนี้ เปลี่ยนบ่ได้ป้าครับผมมาซื้อเอาแมงอยู่ตลาดเลยนั่นยังกี่ได้นะครับทุกพี่ซื้อเอาสองตัวพอครับมาไหนได้บ่
เอาสองโต้ครับ
เอาสองตัวครับตัวใหญ่ว่า
เอา ใส่เท่าไหร่ครับ นี่ครับพี่น้องเอาก็ได้ปลาสอง
รับรองมาคนไหนออกมาแน่นอนครับของนอกขนาด
รอบหนาบ่ครับ
รอบหน้าออกมาได้ แบบสบายครับได้ป้าแล้วสบายครับ
ใส่
ทำยังไงครับ โอ้ยครับ
ถือว่าได้ซื้อพักมาเบิดสวนบ่ลูก
เป็นไงครับ ดังสวบเลย
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องพวงฝ่ายสุขุสุขคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมครับสางวันครับกับสางนนท์ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมสร้างนนท์ครับวันนี้เขาจะมาใส่มองบ่ครับจังหวัด
แม่นครับอ้ายวันนี้เขาจะมาใส่มองอยู่ไสตอนนี้เขาสถานีเขาอยู่ไส
ตอนนี้เขาอยู่ ห้วยสะทดนะครับ
ห้วยสะทด
ห้วยสะทดนี่อยู่ เป็นของ ตำบลคำวงครับ เพราะว่าอยู่บ้านป้าขาวนะครับผมกลับมาเทแรกที่กันครับผมโมโหรายละเอียดรายบันไดนะ
ว่านายกี่ตัวบ่นี่นะ ว่านายกี่ตัวบ่
ก็ยังเคยมา
บ่ครับมื้อนี้ก็สิพาสร้างนุ่นมาใส่มองนะครับมองกับบ่แม่นมองแต่เก่าแล้วครับคืออยากใส่ไปซื้อเอาเลยครับนี่ ในราคา เท่าไหร่พุ่นน่ะ
280 บาทครับ
280 บาทเดี๋ยวเฮาใส่ฝนกระตกลิ้นแหน่จักหน่อยเนาะนี่บรรยากาศได้พอดีนะครับ เฮาก็สิมาใส่มองว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะครับไล่เลาะทางตะฟังกันนะครับ
มา
ไปครับเดี๋ยวสิพาสร้างนุ่นไปใส่มองครับบัดนี้
รักข้าวเปลี่ยนนะครับให้เบาอ้ามกาฬสินธุ์เป็นคนใส่นะครับพระอ้ามคือบ่ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอามกาฬสินธุ์นะครับ อยู่มาใส่มองครับผมทางนู้นเราใส่โอเป็นครับบางอย่างนี่ก็เลยเปลี่ยน
เราคุยซื้อ
งานครับ
คุยทับเกมูซื้อ
บ่ได้เรื่องว่าครับทางวัดนี่รักมาใส่ครับ
ไว้เลยตัวนี้ครับ
บ่อ้ามไล่มองครับเดี๋ยวนี้ สร้างมันก็จะเห็นยังเลอะๆเละๆ
โอ้ยผมใส่บ่เปลี่ยนครับ ผมใส่เป็นแต่อย่างอื่นนะครับ
ใส่ยังครับสร้างวันใส่ยังครับเป็น
ใส่คนครับ
ใส่คน
ใส่เดียว
ใส่ตะกล้องนะครับมันบอกว่าผมใส่ได้กับตะกล้อง
ไปครับสร้างวันอยู่ไรสาลาครับ
ไปครับไปโบมีสาระ
ไปเบิ่งบ่าวอามกาฬสินธุ์ใส่มองนี่นะครับ
มองทางโน้นโผดครับของมาสันโอ้
นี่บ่าวอามกาฬสินธุ์กำลังไล่มองครับ
ครับผม
แล้วก็สร้างวันนี่ก็เล่นน้ำครับมันมีหยังครับไปหุ่นน่ะ
ป้ามันก็ตื่นออกเบิด
มาใส่มองนี่สร้างวันเล่นน้ำ
นะ เจ้า ว่ากันอยู่ข้างในเจ้าวันวัน
ผมมีอย่างไรครับผมมาเรียนน้ำครับวันอาทิตย์ผมพักผ่อนผมคลายเครียดนะครับ
เกียดตืมครับ
เครียดตื้มครับทางนู้นมากับผมนี่
บ่าวอามกำลังแก้ครับ
เกียครับ
แก้นี่จักเป็กบ่ครับบ่าวอาม
ผมก็อยากได้อยู่แล้วค่าโควิดพร้อมช่วงนี้โควิดกำลังระบาด2 บาทเนาะครับ ช่วงนี้
บ่าวอามขอคำคมมองหนะครับ
มองคำคมมองบ่ครับ มองมันก็คือเฮานี่แหละครับมองก็คือเฮานี่แหละครับ
มันคือเฮามองใดครับ
มันก็ได้แต่มองครับ แต่ว่าเป็นเจ้าของบ่ได้
โอ้ลึก
เยียบเยียบ
เชียว
โอ้น้ำลึกเลย
สร้างวันนี่มาเล่นน้ำหรือมาใส่มองครับ
มาเล่นน้ำครับ
ไปครับเบิ่งบ่าวอามไปเรื่อยครับ
นะครับ
บ่าวอามจมครับบัดนี้
โอ้พี่น้องบ่ได้เลยครับสิตัวมัวครับเป็นไง โอ้ บวกควายครับพี่น้องนี่
บ่าวอามยังครับ
บวกควายครับอย่าหาลงแค่เกลือเลยครับมองนี้ โอ้ตายตาย
ผมอยู่ใกล้ๆ
จมลิฟเลยเนาะ
แต่ไม่อีกเครื่องนึงก็
ตามวันลงไปเช็คนะครับนี่
ต่ออ้ามใส่ทีเดียวนะครับ
ตามวัน
ฮะ
ลงไปเช็คจุดนี้นะครับนี่
ห่วยมันเป็นยังไงเนาะ
มันคือเป็นบวกอย่างนั้นผมอย่างถือมองมาเห็นแต่มือแกเดียวอย่าง
แม่นบ่
นี่ละอยู่ว่างนี่แล้วมัน เป็นจังได
โอ้ ผมว่ายน้ำบ่เป็นเลยครับ โอ้
ตัวมัวยืนมือครับผมตกของยานี่
โอ้เลิกเลิกเลิกครับผมนี่
บ่าวอามว่ามึงปะนิ่นไง
ไปเฮา
ไปไหนครับ
เมื่อครับ
เมื่อ
ใส่แล้วก็เมื่อให้สร้างนุ่นถ่ายย่ามผู้เดียวอยู่นี่ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ไปสันเฮา
เอาใส่มองแล้วเขาจะเฮ็ดจังไดครับต่อไปครับ
เมื่อครับยังวะ
เมื่อ
เนี่ย
ครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมายำ ดังนะครับกับมาถึงรอบนี้เฮากับสิกู แม่นบ่ครับสร้างมัน
ผมอยู่รอบนี้เขาสิกูนมาครับสร้างวัน
แม่นครับเฮาสิกู้ครับเฮาเมื่อยเฮาไป เฮานั่งเล่นจนเมื่อยแล้วนะครับ มายามมือ เป็นน้ำมันน้ำสางนุ่นครับผมว่า นี่ประมาณนี้
ครับเฮ้ยเห็นนะครับพี่น้อง
กล้องครับกล้องครับ
นี่ครับนี่ครับ
ไปครับไปครับไปครับ
นี่ครับ
ครับผม
ยกมือนะครับ
นี่ครับ
ลูกปลานิลครับเพิ่นเอามาปล่อยเมื่อวานนี่ครับลูกปลานิลครับเพิ่นเอามาปล่อยเมื่อวานนี่นะผมว่า แต่ว่าเขากับบ่เวียนได้ครับเขามัน ต้องเอาเบิดเสียงครับ
ยังว่านี่บ่ครับ
แม่นครับว่าได้ยิงเขาเที่ยงอยู่นะ สร้างนุ่นมันก็สิให้ดูปลานิลหน่อยนะครับมาเลี้ยงเขาลูกปลานิลหน่อย
เขาใหม่ๆบ่ครับ
เขาใหม่ๆครับ ยากครับ
แล้วถึงสิหักไป
ถ้าคนเขาก็ต้อง
เบิ่งดีๆ
เบิ่งดีๆว่า
เราต้องปิดของให้สนิทบ่ครับ
มันของบ่ เขาต้องปิดของกันชนิดครับ เพราะว่าป้าที่รักของเขาเขาจะไปเผาเกี้ยมๆใหม่ๆอยู่เนี่ย ไปครับวันนี้ก็ได้มองกันนั้นได้มองได้น้ำมองตัวหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ครับ
มามายกจนปวดแขนแล้วครับ
เบิร์ดครับสุดท้ายก็บ่มีหามันยังครับ
ได้กับเบิด โชว์ป้าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งหนะครับ
โจป้าบ่ครับ
มองยาว100 เมตร
เราได้ป้าอะไรนะครับเนาะ
ว่าได้ปลาตัวใหญ่ส่ำใด
จัดให้
เบิ่งเอาโลดครับ
กล้องเห็นอยู่บ่ครับ
โอ้บ่เห็นครับจกลงมาเบิ่งดูครับ
กล้องมันคือปึกเลยครับ ปิ้งนะครับลูกปลานิลนะครับ ที่จริงกับบ่ควรเอาหรอกครับที่จริงก็น่าสิปล่อยนะครับแต่ว่าสร้างนุ่นละเอาโลดเอาโลดเอาโลดแล้วว่ะก็เลยจัดให้
ไปมอง100 เมตร
ใส่มอง100 เมตรได้ลูกปลานิลหน่อยตัวหนึง ก็ภาคภูมิใจอยู่ครับเทื่อแรก
ได้ไปเรียนความบ่ แล้วแต่เทคนิค ข่อยกับหัวคือกัน
ได้แล้วหรอครับพ่อนาครับ
โอ้ยหัวครับ
บ่ไกลครับ
บ่ไกลบ่
นี่เห็นบ่เป็นลง
โอ้โหยได้ปลาบ่เนาะมื้อนี้เนาะหัวหน้าก็ลงนะฝนตกกันเลยครับตอนนี้
ฝนตกหนักบ่ครับ
ฝนตกแห้งแล้วครับ
ข้าวกับว่าพายุเข้าอยู่ครับแต่ว่าทางนู้นว่าไม่ใช่อุปสรรคครับ
ทางนู้นไปเถียงกันกรมมันพยากรณ์อากาศครับ
ไป พยากรณ์อากาศ
เถียงมาซื้อนี่มันเจ้าของมีเครื่องวัดเนาะ นี่แหละครับ
โอ้ ทางนู้นได้แล้วครับพี่น้อง ลูกปลาพันปลาเด้อ
นี่ครับลูกปลาพันปลาหวยสะทุดครับตัวแรกแห่งไม้ครับมื้อนี้
ตัวแรกของมือบ่ครับ
ตัวแรกของมือครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปตามตัวต่อไปครับว่าเฮาสิมามีเก่าครับ
ครับผม โอ้เบิดแห้งแล้วเนาะสร้างวันเนาะหิวข้าวแล้วเนาะ
เบิด อยู่เขาแล้วครับ
โอ้สร้างนุ่นก็ตั้งใจแล้ววะ
เลยบ่
โอ้ยสร้างนุ่นปลาตอดเลยนะ
โอ้
ตอดเลยนะ
ไปจะไปไหนอยู่นี่
เอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ครับก็นะ
ไหนมันตัวใหญ่วะ
เดี๋ยวเบิ่งดูสองวัน
ปลาเมียมันยังอันนี้
ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
มันยังวนอยู่บักหลายรอบแล้วปลายังครับนี่
หลอกกินเหยื่อกูอีกเนี่ย
ปากกาครับปากกา
ปลาการบ่ครับโอ้เอาทางนู้นเอาบ่เอาเจ้า ได้อยู่คำหนึ่งนี่
โอ้ อย่าปล่อยลงน้ำอีกมาหนาเลย ตัวทำลายเหยื่อเลยนี่
มันน่าภูมิใจอยู่บ่ครับ
เบิดมือแต่ตัวเดียวภูมิใจบ่ครับ
เอามาทีมลงตายอย่างนี้ โอ้ยทีมลงตายอย่างนี้ครูเยอะเดือนนี่นะบ่เป็นกับครูใส่ปลา
โอ้ย
โอ้ยสมองไอ้เบิดแล้วยังจีละครับคนสมองป่วง
นี่ก็ข้าวเนี่ย หวังว่าจะว่าแมนมันอีกนะ
ตัวใหญ่อะครับแต่อยู่คำหนึ่ง
คำหนึ่งไปกลางออกได้ครึ่งคำครับพี่น้อง
โอ้ ตานุ่นเห็ดบามันดีดิรอกินเหยื่อจนเหยื่อเดือนที่เบิดครับมึงเนี่ยพุ่นน่ะอ้วนตุปูอยู่ กระเพาะเพิ่นโอ้ยเอาคือเขาสั่งนุ่นมาบ่รู้แล้ว เฮียหมูมันอยู่เฮีย
เด็กโตแล้วครับ
นี่สองสามครับกับปากกาหน่อยตรงยายน่ะ ใ
ใส่มองไหนตัวหนึ่ง
ส่มองเลยตัวหนึง
ใส่มอง 100 เมตร
ใส่เบ็ดตัวหนึงแล้วก็เปลี่ยนทามาใส่อยู่ สันเขื่อนโอ้อยู่หนาเขื่อนนี่ได้อีกตัวหนึงได้ปากกาตัวนี้นะครับได้ย่างละชุดครับ ปวดหัวมันสร้างนุ่นอยู่บอกว่าไปหาใส่เบ็ดกบเบ็ดกบว่ะ ใส่
คนมาฟังในคนมาเสือเด้
มาเสือแล้วครับแนวได้เขาบอกพอเอาครับคนสมองวังนี่เราน้ำยากครับ
ถึงอีกแล้วบ่ครับ
ถืออีกแล้วครับ
ตัวใหญ่บ่
ปลาเข็งครับปลาเข็งบักโบกครับ สร้างนุ่นบ่เวียนได้ครับนี่เรื่องเฮ็ดซัวเฮ็ดบาปมันเราจัดนักเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่ามักทำบุญครับแต่ว่าเฮ็ดบาปป้าหน่อยป้าหน่อยป้าหน่อยป้าใหญ่โอ๊ยทุยบ่ปล่อยครับเอาเบิด <laughs> เราเบิดนะครับ
สร้างนนท์
โอ้ย
ครับ
4 โมงเลยเด้อ
ตัวละชั่วโมงครับ
ตัวละชั่วโมงครับ ปลาเข็งน้อยอันแสนน่ารักของช่างนนท์ครับ
ตัวใหญ่หนึ่งครับ
เอาเป็นไงครับลงของครับ
เอาไปครับไว้ให้เพิ่น
เอาไปสร้างนนท์ครับแล้วบ่เวียนครับ ตัวใหญ่ก็มีอยู่อ้ายเห็นป่ะ
อยู่ตลาด
อยู่ตลาด <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปซื้อกันอยู่ตลาดเลยครับวันนี้เพราะว่า ปลาเขาบ่ได้หลาย เขาก็ต้องไปซื้อตัวมันใหญ่เมื่อเฮือนปุ๊บมันนี่พ่อแม่เขาก็สิบ่ได้ด่านะครับโอ้ลูกกูไปตกปลาได้ปลานิลตัวละเป็นโลมาสิ
ครับผม
เขาก็ต้องเฮ็ดใส่แผนนี่ครับปัญหาออกมาเฮ็ดคลิปหานานี่เพิ่นยังสิบ่หายนะครับแม่นอยู่บ่ครับสร้างนนท์
แสดงว่าจะไปสืบป้าครับ ตัวแม่นะของว่าตกปลาได้ปลานิ่นใหญ่ด้วยครับพี่น้อง
เขาก็สิซื้อเอาจักสองตัวบ่ครับซื้อหลายเป็นที่น่าสงสัยนะครับเพราะว่าไทบ้านผมมาตกอะบ่ได้นะครับสมผมได้ไปหลายผมมันสิแปลกผมสิไปซื้อสองตัวพอนะครับ ไปครับ
กินเป็นแถวใดนี่เนาะครับเนี่ย
ที่เด็ดบ่ได้ป้าครับผมมาซื้อเอาแมงอยู่ตลาดเลยนั่นยังกี่ได้นะครับซุพี่ซื้อเอาสองตัวพอครับเพราะว่าซื้อไปหลายเดี๋ยวเขาสิสงสัยนะครับ
แม่นบ่ครับ
ไปครับเดี๋ยวป้าผมสิให้ห้ามมาเฮ็ดคลิปบ่นะเพิ่นสิบ่ให้ออกมาเขาต้องซื้อปลาไปนะครับ
เอาอยู่พาไปเบิ่งในตลาด
เอาต้องรอบคอบนะ รู้สึกว่าฝนสิตกนะครับผม
มันมีใครเห็นด้วยครับมันเป็นที่บ้า
นะครับ
เบิ่งนะครับถ้าจะไปสืบป้า
ภาคล่างครับ
ไปครับ
ครับพี่น้อง
ป้าไทยครับอันนี้ครับปลานี่ คนไหนให้กู
เอาสองโต้ครับ
เอาสองตัวครับตัวไงบ้าง
เอา ใส่กลางๆครับ
มานี่ ตัวใหญ่เนาะครับ
ครับผม ตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวตัวใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเขาจะอันว่าผมไปติดบ่ได้นะ นี่นะครับคันเฮาซีดเบ็ดบ่ได้มาซื้ออยู่ตลาดนะครับคันไว้ซีดบ่ได้ได้แน่นอนครับคันมาตลาดครับ
พอก็เมียสิบ่ให้นะครับเมื่อบาทเฮาคิดได้เลยเพื่อเฮาสืบป้าเมื่อนำไหมครับ
มาซื้อตลาดเลยนะครับ
มาตกปลาเด็กตัวใหญ่ทะละ
ไม่คิดถึงบ่ได้ครับซื้ออยู่ตลาดเลยนะครับ
ตกปลามันฟีดเป็ดในตลาดเด็กปลานี้ตัวใหญ่ข้างหน้าลูกนะโอ้ย
เท่าไหร่ครับ นี่ครับพี่น้องเอาก็ได้ปลาสองตัว
ของจริง
ประมาณครับ
บ่พลาดครับเพราะว่า
เอาเดียยังกินแรงครับ
อะไรครับ
เอาเดียยังกินแรงครับมาเลย
มื้อนี้เฮาสิเผาครับ
ครับ
นี่ครับสร้างนู่นในบ้านนะครับเฮาสิกลับเลยครับบัดนี้บ่ถึงครับบ่ถึงให้ครับบัดนี้นี่ เอาลองเอาบ่ถึงให้ มาเอาไป
โอ้สุดยอดอีหลีห้องหา สุดยอดเลย
รับรองว่าเพิ่นให้ออกมาแน่นอนครับของนอกขนาด
รอบไหนเนาะครับ
รอบหน้าออกมาได้แบบสบายครับได้ปลาแล้วสบายครับ
ใส่ ใช่ครับ
นี่ครับปลาโอ้ยไปซื้ออยู่ตลาดได้เลยครับบ่มีพลาด
ใส่ปลาครับ
เดี๋ยวครับในตู้ใหญ่
ว่าแต่มีเงินครับ บัดที่นี่ก็บัดถ้าผมออกมาถ่ายคลิปหนังสิป้าผมก็สิบ่ให้เลยครับเพราะว่าเขาได้ปลาเมื่อให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่าอู้ร้านกูสิปลาซีดเบ็ดได้ปลาตัวใหญ่จังซี่นะ
มีแต่บอกว่ามือหน้าไปสีอีกในเด้อลูก
มีแต่คนสิบอกว่ามื้อหน้าไปซีดอีกเด้อไปซีดอีกเด้อก็สร้างนู่นนี่ครับนี่ครับ ซื้อไปหลายบ่ได้ครับเดี๋ยวเพิ่นสงสัย
แม่นครับ
ไปครับเฮากลับบ้านกันครับ
ไปครับ
A few moments later.
ครับทางโน้นครับ ฮอดขั้นตอนใดแล้วครับ
ต้นอบเกลืออย่างปลาครับ
โอ้เป็นตะเกียมนะหัวหน้า เกลือบ่ครับมันขาวๆนี่
เกลือครับ เกลือได้เกลือแรกก็แรกขายก็ขายน้ำเกลือนี่แหละวัยรุ่นนี้
บ่แม่นใส่เบิดถุงปุ๋ยพุ่นบ่หัวหน้า
ครึ่งหนึ่งครับ
ครับรองว่า ฝีมือไอ้ผมนี่สุดยอดอยู่แล้วครับ
ฮอดไตเลยเนาะครับ
เมียนครับ
บ่แม่นถึงไตเลย
ปลาตัวนี้ก็เป็นปลาที่เราได้จาก
การ
ซื้อตลาดครับ <laughs> บ่แม่นการตกแต่อย่างใดครับเป็นการที่ได้จากการซื้อมาจากตลาดครับ
อืม
โดย ตังในกระเป๋านะครับ <laughs> ถ้าเราตกไม่ได้เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเราซื้อเลย
เราก็ ถือเลยไม่ต้องคิดมาก
ซื้อปลาเลย ดีนะผมไม่ให้เขาครัวให้เนี่ยครัวแม่งเล่ออกเลยชิบหายยังไปตกได้ปลา4ตัวโอ้โหแม่งตัวใหญ่มากนะเท่านิ้วโป้งมือเท่า2นิ้ว ไอพี่กูชิบไอหาช่างนนท์ <laughs> ไปตกปลาเหี้ยอะไรไม่รู้ได้ปลาอะไรนะปลากาเนาะ
ปากกา
ปลากาได้2ตัวแต่เท่านี้โปรตีนนี่แหละ
อืม
แม่งภูมิใจ แม่งภูมิใจฮะ <laughs> ยิ้มคนเดียว เอาไปดูนะไปดูช่างนนท์ โอ้มันถ่ายสารคดี
<laughs> ปลาเฮาก็ สองโต้นี่เนาะครับเนาะเอาไปคิดมาได้ไสก่อนครับ
ครับผม เอาไปคิดมาแต่ตลาดครับ
คิดมาแต่ตลาดเนาะครับ
ครับ
นี่ตัวใหญ่ ตีนะแม่เขาจังว่าก้นหมาน
ต้นไม้นะครับคิดป้ามาแต่ตลาดซิดป้ามาแต่ตลาด
นี่ตัวบักใหญ่
มันไม่ได้เราก็ซื้อจะมีอะไร
มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา แล้วพวกมึงจะไปตกทำไมอย่าถามหน้านี้
เพื่อความสุข
ไปตกกับเพื่อความ สุขเพื่อ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเข้ากับไปตกปลา
คลายเครียดครับ เพราะว่าแต่ละอาทิตย์ผมหยุดแค่วันอาทิตย์เนาะครับ
วันอาทิตย์
ผมมีวันหยุดแค่มื้อเดียวครับ
โตอยู่เงี้ยทางนั้น โตดำ เขานั่งกินกันอยู่ เต้านี่เอาไปสาปูนมาบ่ครับผม
เห็นครับเพิ่นเอาไปแลนนั่น หน้าบ้านครับซับ ร้านซ่อมเพิ่น
ฝนตกห้ำลืมเอาเข่ามื้อเช้านี่
ลืมเอาเขา
ลืมเอาเข่า
มันไปเกี่ยวยังกับเตาครับขอลืมเอาเขา
เนาะมันลืมเอาเขาอยู่โรงสีบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยมันเกี่ยวหยังกับเอาเตาเดี๋ยวนี้
ฮะ มันเกี่ยวยังไงกับเอาเตา
อิหยังวะ
บ่ไหวเลย
โอ้หนาวนี่แทบมือแห้งปวงเลยครับ
บ่แม่นเราปวงนะครับสมอง
สมองปวง ไอ้บ้าคือจะอุ้มจะอุ้มครับ
อยู่ ย่างปลาอยู่นี่ความคิดบ่ได้อยู่นี่เด้อครับ
อยู่ไหนครับ
ความคิดเราสิไปทางอัน สำรวจบ่ก็คันย่างอยู่ซี่นี่บ่แกะเลยเด้ความคิดเพิ่น <laughs> แกะปลาเลยเด้แกะกินแหละนะ ยามไปกินอิ่มก่อนหมู่บัดนี้เพราะว่าเพิ่นคิดไว้ก่อนแล้วนะ
คือกันก็เห็นกันไกลอยู่เหมือนกันเนาะ
แม่นครับ เนี่ยตะไคร้ปกติคนธรรมดาเขาบ่ใส่จังซี่เด้
การรุ่นใส่ประตูครับ
ใส่เบิดโกกำยัดขึ้นมาฮอดพี่
ก่อนผู้ขี่มา
ขี่คุ้มว่า
โอ้ยผมเดี๋ยวเชฟเฮา เชฟเถื่อนมันเหล่าซีแก้ว จากทีมสังกัดทีมฟุตบอลผีป่าซา
อยู่ทีมยูไนเต็ด
สโมสรวัดหน้าตลาด
บ่ต้องห่วงครับประตูโกทีม ที่ภาษายูไนเต็ดครับ
ยิงบ่มีเขาเนาะ
ยิงบ่มีเขาครับ
ไปสิจ้างก็จ้างนะครับ
ผมบ่ไป
ไป
โอ้ยยอมหลายปัญหา ครับผมครับวันนี้ก็
นี่
ปลาเผาครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
มื้อนี้ แม่นบ่ครับทางนู้นครับ
แม่ครับมื้อนี้เฮาก็ย่างปลาเผาเรียบร้อยครับ มาเบิ่งครับ
ปลา
ใหม่แน่บ่ใหม่แน่
เผานี่ไปกินเบ็ดมา
ไปซื้อมาครับ
อันนี้บ่ตัวนะครับอันนี้บ่ตัว
บ่ตัวครับ
ซื้อมาอีหลีครับพี่น้อง
ตัวอันบาปด้วยครับมื้อนี้
เนี่ย งานเหียมเลยครับต้นไหนคือใหม่ไป
อ๋อตัวนี้อัน
บ่ทันได้ลอกเปลือกอยู่ครับ
บ้านแกะ พันในรอบเปลือกครับ
น้ำจิ้มสูตรได้ครับนี่
สูตร12 58ครับ
แหน่ที่ตลกอีกแล้วโอ้้บ่ไหวเลยนี่
โอ น้ำจิ้มสร้างรุ่นสูตรที่ 258 ครับพี่น้อง
ซิมมึงดูทางนู้นซิมให้พี่น้อง
ไม่มีพี่น้องอะไร
ซิมเบิ่งบ่ครับ
ครับผม
คนแล้วก็ซิมเบิ่ง
นี่คือเบิ่งคักแต่ว่า
ครับ
คำใหญ่ๆเนาะ
คำใหญ่ๆครับ โบเลยครับ
โอ้สิบ่ได้ซื้อผักมาเบิดสวนบ่รุ่นนี้
กินเปลืองแค่เดี๋ยวนี้
กินเปลืองอยู่เลยนี่คำปูมมีลีครับสังนนนี่จักหน่อยก็สิปลาตัวเดียวนี่คำหนึ่งพอดี
สุดยอดป่ะครับ
สุดยอดครับ
สุดยอด
สุดยอด
บาลกักขนาดเลยสังนนวะ
บออ้ามครับกินโซ่กันนะครับ
โอ้ผม คือสิกินเป็นเนาะบัดนี้เนาะ กินคือสังนนเพิ่นนั่นแหล้วเนาะพี่เนาะ ผมหักบ่คำใหญ่คือเพิ่นเด้ครับ นี่นะครับ
เป็นไงครับ ดังสวบเลย
สุดยอดครับ
สุดยอดมากครับปลานินซื้อมาแต่ตลาดบ่แม่นซีเอง <laughs> เป็นความน่าภูมิใจของเขาครั้งหนึ่ง
ครับผมบัดนี้สังนนปิดคลิปนะครับบอกพี่บอกน้องเนี่ยฝากติดตาม
ฝากติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะเห็น หมู่ผมลงคลิปตลอดทุกคลิปนะครับ เพราะว่าเราเห็นคลิปมาแล้วมันก็สิเด้งขึ้น
ครับผม
ถ้ากด
สิได้บ่พลาดเนาะครับ
สิได้บ่พลาดครับ
สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม นะครับ